ทุกคนนะครับผมที่ มาดู fan meet นะครับผม zeepruk First Fan Meeting ของผมครั้งแรกในชีวิตของผม แล้วก็เป็น fan meet เต็มรูปแบบที่ เราอยากจะจัดขึ้น ให้แฟนๆทุกคนด้วย แล้วก็ตัวผมเองด้วยที่อยากจะโชว์ แล้วก็คิดโชว์มานะครับผมก็ ขอบคุณมากที่ทุกคนมาอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณคนที่ดูผ่าน live streaming ด้วยนะครับผมที่มาให้กำลังใจแล้วก็ support ผมในวันนี้นะครับ ฮะ <laughs> ก็ นั่นเลยครับผมเราก็ เป็น คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ อยากจะทำในสิ่งที่ เราอยากจะทำ อยากจะโชว์ให้แฟนคลับดู อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำในสิ่งที่ ตัวเองแบบมีความสุข อย่างเช่นวันนี้ที่ตั้งใจแบบว่าจัด fan meet ขึ้นมามาโชว์ทุกคน แล้วก็ทุกคนก็ ตั้งใจมาดูผม แล้วก็ให้กำลังใจผมทำโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็ หลายโปรเจกต์เลยที่เห็นทำใน X มี ระดมทุนมีของขวัญด้วยมีหลายอย่างมากเลยครับ zeepruk หล่อที่สุดในโลก ไม่ค่อยเห็นป้ายนี้เลย ยิ่งใหญ่มากขอบคุณมากครับผม ก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณสิ่งที่เกรงใจที่สุดขอบคุณ หนูด้วยครับขอเสียงให้หนูด้วย ผมอะเอาจริง เกรงใจมากเพราะว่าหนูก็มีงานเยอะระหว่างนี้มันก็มีแบบซ้อมนู่นซ้อมนี่เพราะเราก็เห็นตารางกันอยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็ ยอมแบบ ทำงานเสร็จก็มาซ้อมบางวันก็เห็นหนูเหนื่อยนะแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเหนื่อยแต่เห็น รู้ว่าเหนื่อยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่หนูสละเวลาที่มาโชว์พิเศษกับผมด้วยในวันนี้ แล้วก็สละเวลาในการทำงานเพราะงานหนูก็เยอะที่มาซ้อมในแต่ละวันด้วยนะครับผมก็ ขอเสียงปรบมือให้หนูอีกครั้งฮะ หวังว่าหนูจะได้ยิน ว่าวันไหนที่หนูเหนื่อยเฮียก็รู้แต่เฮียก็ อะไรก็คอยเป็นกำลังใจให้ อาจจะเป็น คนให้กำลังใจไม่เก่ง แต่เราก็ให้กำลังใจ อย่างเช่นเมื่อวานที่ผมขอกอดไปขอกำลังใจ <laughs> ครับผมก็ขอบคุณนุนิวด้วยนะครับผมที่คอย support นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณพี่ออฟนะครับผมที่จัดงาน fan meet นี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนแรกคุยกันว่าจะแบบ มันตอนแรกอยาก